นี้มาก ๆ ก็ต้องนอนเร็วนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครอยู่เมืองไทยในเวลาจะกะง่ายนะคะ คือ สี่ทุ่ม แต่ สี่ทุ่มของเราเนี่ย เราเพิ่งจะลงไลฟ์สดอีกช่องหนึ่ง แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เรีย เตรียมจะ เอ่อ ขึ้นไลฟ์สดต่อ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ทันเนาะ ยังไงเราก็ไม่เคยได้นอน สี่ทุ่ม คลิปก็ยังไม่ได้ตัด <chuckles> ยังไม่ได้ตัดคลิปเลย ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณตุ๊กตานะคะ รักษาสุขภาพด้วย อย่าหักโหมนะคะ <chuckles> อยากได้คาราเมลไหมคะ <chuckles> ไม่ค่ะ <laughs> ที่พูดมาคือทำไม่ได้ <chuckles> อืม สาว ๆ นะคะ ก็พากันมาคุยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ได้แต่พูด <chuckles> เออ หนุ่มหล่อหายไปไหนแล้วล่ะ คุณปรวิทย์หายไปไหนแล้ว <chuckles> เห็นเราคุยจ้ออยู่นะคะ คุณปรวิทย์เป็นหนุ่มหล่ออยู่คนเดียวก็เลยแอบ ๆ ฟังเอานะคะว่าสาว ๆ จะคุยอะไรบ้างนะคะ <chuckles> สวัสดีค่ะคุณเจริญนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณเจริญ ยินดีต้อนรับสู่บ้านดีงามชาแนลนะคะ ได้หนุ่มมาอีกคนนึงแล้วนะคะ ได้หนุ่มมาอีกคนนึงแล้ว คือ คือคุณเจริญนะคะ คุณเจริญน่าจะเป็นผู้ชายแล้วเนาะ อืม คุณตุ๊กตามีงานประจำทำอะเนาะ ทั้งทำงานด้วยทำยูทูบด้วย คุณจิวก็รู้จักหมดเลยนะ คุณเจริญ <chuckles> ยังไม่มีแฟนเหรอจ๊ะ <laughs> เขาสวยอยู่แล้ว ถ้าหลับตาข้างหนึ่งมอง โอ้ย คุณปรวิทย์ <laughs> มีแฟน มีแฟนแล้วนะคะ มีแล้วแฟน แขวนเอาไว้ข้างนอก มาแล้ว <laughs> เออ คุณจิวกับคุณตุ๊กตานี่คารมไม่เบานะคะ คารมไม่เบาจริงๆ หนุ่มๆมานี่สะท้านหมดเลยนะคะ <chuckles> หนุ่มๆสู้ไม่ได้เลยนะคะ คุณจิวกับคุณตุ๊กตานี่สุดยอดเลย คุณเจริญถามใครอะยังไม่มีแฟนเหรอจ๊ะ <chuckles> สงสัยคุณเจริญถามคุณจิวแน่เลยนะ <chuckles> ใช่ มา มาเฝ้า มาเฝ้าสาวสวยนะ มาเฝ้าสาวสวย เอ๊ะ เราไปโดนอะไรอะ ทำไมหน้าจอมันมืดลง เราไปโดนอะไร ทำไมหน้าจอมันมืดๆ <chuckles> ก็หยอกหยอกกันเนาะ หยอกหยอก <chuckles> ไปไหนก็เจอ <chuckles> ไปไหนก็เจอแต่คุณจี